สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ปากช่องอยู่นะครับวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับเข้าพื้นที่นะครับ ชมความคืบหน้านะครับช่วงจากบันไดม้านะครับไปถึงมวกเหล็กกันนะครับ ก็จะผ่านทั้ง บันไดม้านะครับแล้วก็ลัดเลาะไปตามเส้นทางเข้าป่านะครับ ไปถึงช่วงมอหลักหินนะครับทุกท่านแล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านที่ปางอโศกนะครับแล้วก็ไปที่กลางดงนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะลัดเลาะ ไปตามเส้นทางระดับดินนะครับของช่วงจากกลางดงนะครับไปถึงโรงงานยาหม่องนะครับแล้วก็จะขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเลียบไปตามแนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับที่อยู่ข้างตรงสะพานยกระดับของรถไฟทางคู่นะครับที่สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าแนวรถไฟความเร็วสูงก็จะ ขนานไปตามแนวรถไฟทางคู่สายใหม่นะครับที่สร้างไว้นะครับทุกท่าน แล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับผ่านวัดน้ำพุนะครับแล้วก็จะ ตรงเข้าไปที่ตัวสถานีมวกเหล็กพอดีนะครับสำหรับการเดินทางวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน ตรงจุดที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดสัญญาของสัญญาที่ สามขีดสาม นะครับทุกท่านแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นสัญญาของ ตัวสัญญาที่ สามขีดหนึ่ง ด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยครับเพราะว่า สามขีดสาม เนี่ยจะมาเป็นยกระดับนะครับแล้วก็ พอถึงตรงนี้ก็จะลดระดับเป็นระดับดินนะครับพอเป็นทางระดับดินหลังจากนี้ก็จะเป็นของ สามขีดหนึ่ง แล้วครับทุกท่านเนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเสาตอม่อสุดท้ายของ สามขีดสาม พอดีครับก็จะมาสิ้นสุดตรงบริเวณนี้พอดีครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้ผมก็ เข้ามาถึงพื้นที่บริเวณนี้แล้วนะครับ อย่างรอบที่แล้วเราพาทุกท่านนะครับเดินทางจากช่วงปากช่องมาถึง ตรง บริเวณสิ้นสุดสัญญาตรงนี้นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านเดินทางต่อนะครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆโค้งตัวเอสนะครับของแนวรถไฟทางไกลนะครับที่เขาสร้างทดแทนนะครับเพราะว่าแนวเส้นทางเดิมมัน พอดีมันตรงกับตำแหน่งของเสาตอม่อรถไฟความเร็วสูงนะครับเลยต้องสร้างรางทดแทนซึ่งจะอยู่ข้างล่างตรงนี้ครับเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับพอสร้างรางเสร็จเขาก็จะ ทำการยกเลิกรางเดิมนะครับซึ่งอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ครับที่เป็นโค้งๆตรงนี้นะครับ ยกเลิกการใช้แล้วก็จะ ทำการสร้างเสาตอม่อรถไฟความเร็วสูงใส่แทนนะครับ โอเคนะครับออกเดินทางกันแล้วนะครับทุกท่านนะฮะ ตรงนี้ก็จะออกเดินทางไปตามเส้นทาง ลัดเลาะนะครับตามป่าตามเขานะครับอันนี้เนี่ยครับก็จะไปอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะชี้แจงนะครับว่าผมอยู่ตรงบริเวณไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลัดเลาะตามเส้นทางที่ เขาสามารถเดินทางไปเส้นทางมอหลักหินได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับสำหรับ ความคืบหน้าของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงบริเวณช่วงนี้ที่มันเป็นทางระดับดินเนี่ยครับเขายังไม่ได้เปิดหน้าดินนะครับช่วงบริเวณนี้ก็คือยังเป็นป่าแล้วก็มีแค่ หลักเขตเวนคืนอยู่นะครับเลยไม่สามารถขี่ไปตามแนวเส้นทางได้นะครับก็เลยต้องลัดเลาะตาม แนวเส้นทางที่เป็นทางลาดยางที่ เขาทำไว้ให้ประชาชนได้สัญจรนะครับเนี่ยครับ ก็จะผ่าน ตรงบริเวณที่เขาปลูก ต้นป่ามันนะครับแล้วก็ปลูก ต้นแก้วมังกรนะครับที่เห็นมองอยู่ไกลๆตรงนั้นก็คือเป็นต้นแก้วมังกรที่ทางเกษตรกรเขาปลูกไว้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ถึงแนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับแนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะห่างจากนี้ไปอีกประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับซึ่งผมก็จะทำการเลี้ยวโค้งตรงนี้ไปนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับพอโค้งตรงนี้ไปปุ๊บนะครับเราจะผ่านแนวเขตของรถไฟ ความเร็วสูงด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับจะห่างจากนี้ประมาณสักสองร้อยถึงสามร้อยเมตรโดยประมาณนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่าสองข้างทางเขาก็จะทำการ ปลูกต้นแก้วมังกรไว้อย่างนี้นะครับก็คือในอนาคตเนี่ยเส้นทางรถไฟความเร็วสูงก็จะผ่ากลางป่าแก้วมังกรอย่างนี้เลยครับ ก็คือจะแยกต้นแก้วมังกรเนี่ยออกเป็นสองฝั่งเลยครับทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยวสักหน่อยเราก็จะ ถึงพื้นที่ตรงบริเวณที่มีหลักเขตเวนคืนนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับต้นแก้วมังกรกำลัง ออกกิ่งหลายกิ่งเลยครับนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้เดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะออกลูกนะครับดูตรงนี้แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันออกเวลาไหนนะครับ ผมก็ไม่มีประสบการณ์ด้านการปลูกแก้วมังกรเหมือนกันนะครับแค่ขี่รถผ่านเฉยๆนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยนะครับถึงตรงบริเวณข้างหน้าอีกประมาณสักร้อยเมตรนี่ก็จะเห็น หลักเขตแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วครับแล้วก็รถไฟความเร็วสูงก็จะมาตามแนวเขตแบบนี้เลยครับทุกท่านเนี่ยครับทุกท่านเห็นหลักเขตเวนคืนไหมครับ เนี่ยครับที่ผมถ่ายทุกท่านดูนะครับเนี่ยครับมันก็จะผ่านตรงบ้านนี้ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับระยะทางก็จะกว้างประมาณนี้แหละเนี่ยครับก็จะเป็นสองเขตเนี่ยครับมันจะผ่านตรงบ้านตรงนี้ไปนะครับในอนาคตบ้านหลังนี้ก็น่าจะโดน เวนคืนนั่นนะผมดูทรงนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตพอดีนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าต้นแก้วมังกรตอนนี้ก็กำลังเติบโตเลยครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่าน นี่ก็จะเป็นแนวเขตของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับที่มันผ่าตรงกลาง ป่ามาอย่างนี้เลยครับทุกท่าน โอเคนะครับเราก็จะออกเดินทางต่อไปนะครับทุกท่านหลังจากนี้ก็จะไปทะลุตรง หน้ามอหลักหินพอดีนะครับตรงที่รัชกาลที่ห้าเสด็จมาประพาสนะครับที่มอหลักหินนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมมาถึงตรงจุดบริเวณตรงนี้แล้วครับที่ผมทำลูกศรให้ทุกท่านดูนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเขากำลังเตรียมพิธีนะครับสำหรับสักการะรัชกาลที่ห้านะครับเพราะว่า อีกหนึ่งวันก็จะกลายเป็นวันปิยมหาราชนะครับซึ่งวันที่ผมมาถ่ายก็คือ วันที่ยี่สิบสองนะครับ เดือนตุลาคมนะครับอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันปิยมหาราชพอดีนะครับเลยทำให้ทางการเขาก็เตรียมการนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ที่จะสักการะ พระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่ห้านะครับทุกท่านก็ประมาณนี้เนาะ ตรงบริเวณนี้ก็คือมอหลักหินนะครับ เนี่ยครับ ก็ผมก็จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านดูประมาณนี้นะครับทุกท่านวันนี้แดดแรงมากครับทุกท่านออกเดินทาง วันนี้ก็คือแดดแรงจริงๆนะครับตรงนี้นะครับที่ผมมาถ่ายทุกท่านดูก็จะเป็นหลักเขตนะครับที่เส้นทางรถไฟความเร็วสูงเริ่มจะออกมานะครับขนานกับแนวรถไฟทางไกลนะครับตรงจุดบริเวณนี้นะครับที่ผมทำแผนที่ให้ทุกท่านดูนะครับ เลยสถานีปางอโศกแล้วก็เลยสถานีกลางดงมานะครับทีนี้เราก็จะ มาดูพื้นที่ที่มันจะ ขนานเข้าไปในแนวเขตของเกษตรกรนะครับตามเส้นเหลืองๆที่ผมทำไว้เมื่อกี้นะครับจากตัวแผนที่นะครับทุกท่าน ก็หลังจากนี้ก็จะยาวไปประมาณเกือบๆสองกิโลเมตรถึงสามกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ก็จะเป็นทางระดับดินนะครับอันนี้ก็คือจะยาวไปเกือบจะถึงโรงงานยาหม่องเลยครับแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับ ห่างจากโรงงานยาหม่องอีกประมาณสักสามร้อยเมตรโดยประมาณนะครับ เพราะว่ามันยังติดตรงที่เป็นพุ่มไม้ขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบกลุ่มต้นไม้กลุ่มใหญ่ๆนะครับเขาก็เลยยังไม่ทำการ โละต้นไม้ตรงบริเวณนั้นออกนะครับเลยทำให้เขาปรับพื้นที่ถึงไว้แค่บริเวณนั้นอยู่นะครับ อันนี้ก็คือ ความคืบหน้าของช่วงตุลาคมนะครับช่วงปลายเดือนก็ยังไม่ได้มีการมาทำอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นรอยเคลียร์พื้นที่เก่าๆที่เคลียร์ไว้ตั้งนานแล้วครับทุกท่าน เนี่ยครับตอนนี้ก็เริ่มมีหญ้าเกิดขึ้นแล้วครับที่เห็นข้างๆก็จะเป็นต้นข้าวโพดนะครับของเกษตรกรนะครับแล้วก็ต้นมันอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยครับในอนาคตนะครับต้นไผ่ต้นนี้ก็น่าจะโดนทำการรื้อหรือถอนออกนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่ามัน อยู่ในแนวเขตพอดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขายังไม่ได้มาดำเนินการแบบเต็มที่นะครับก็เลยยังเหลือไว้อยู่นะครับ ก็แค่มามาร์กแนวเขตไว้เฉยนะครับตอนนี้ ก็จะออกเดินทางต่อไปนะครับเห็นไหมครับตอนนี้แต่ก่อนก็คือมี ระยะทางค่อนข้างกว้างออกนะครับตอนนี้ก็คือโดนหญ้าเริ่มลุมเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับทุกท่าน เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่า หญ้ากำลังจะเริ่มมาจับจองพื้นที่กลับคืนเหมือนเดิมแล้วครับทุกท่านจากที่แต่ก่อนก็คือที่เรามาก็คือมันจะมี พื้นที่ชัดเจนกว่านี้นะครับตอนนี้เริ่มไม่ชัดเจนแล้วครับ อันนี้นะครับเป็นเบี้ยข้าวโพดนะครับของเกษตรกรนะครับที่ปลูกไว้นะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับทุกท่าน ผมว่า อี พี นี้นะครับไม่น่าจะเป็นช่องอัปเดตความเร็วสูงแล้วครับน่าจะเป็นช่องพาชมธรรมชาติยังไงไม่รู้นะครับวันพักนี้นะครับมีแต่ธรรมชาติเยอะกว่า ความคืบหน้าของรถไฟความเร็วสูงนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ ก็จอดพาทุกท่านดูต้นข้าวโพดสักหน่อยหนึ่งนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็จะเดินทางต่อไปอีกนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยของเกษตรกรนะครับแต่ว่าก็ยังต้นเล็กอยู่นะครับน่าจะรออีกสักพักหนึ่งถึงจะได้กินลูกนะครับ โอเค หลังจากนี้ผมก็จะเริ่มเข้าในพื้นที่ของป่ากฐินแล้วนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีป่าเริ่มทึบขึ้นนะครับทุกท่าน เพราะว่าเมื่อกี้ก็ ขับรถตามแนวเขต ของรถไฟทางไกลมานานนะครับ ช่วงนี้ก็จะเริ่มแยกออกแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นป่าต้นกฐินนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือหนาทึบเลยครับ ต้นกฐินทั้งนั้นเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็ตอนนี้หญ้าก็เริ่มมาจับจองพื้นที่บริเวณข้างทางเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ ผมเข้าใจว่าเขาก็น่าจะเริ่มมาดำเนินการปีหน้านู่นแหละครับ เพราะว่าปีนี้ก็คือยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรมากขึ้นนะครับ มีแค่มาปรับพื้นที่เฉยๆนะครับ ตรงบริเวณนี้ก็ข้าวโพดออกฝักเรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน แล้วสักหน่อยก็น่าจะพร้อมที่จะเก็บได้แล้วครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เราสังเกตเห็นว่าก็ออกดอกเยอะแล้วครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ออกฝักมาอีกนะครับ น่าจะพร้อมใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วครับ หลังจากนี้เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ก็ช่วงนี้ก็คือหลายส่วนนะครับ ตรงนี้ก็เริ่ม มีฝักมีอะไรพวกนี้เยอะนะครับ พวกข้าวโพดข้าวอะไรพวกนี้นะครับ เตรียมพร้อมให้เกษตรกรทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่านะครับ ช่วงบริเวณนี้ก็คือเขาจะปลูกพืชผสมผสานเยอะนะครับ ไม่ว่าจะปลูกพวกฝรั่งก็มีนะครับ แล้วก็มีทั้งกล้วยทั้งอะไรพวกนี้นะครับ มีแก้วมังกรด้วยนะครับ สวนหนึ่งนะครับ รู้สึกจะผ่านอยู่นะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นข้าวโพดกับมันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะครับ ทุกท่าน เข้าไปอีกรอบนึงแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะผ่านป่านี่ จุดหนึ่งนะครับ ทุกท่าน เนี่ยครับ ที่เห็นอยู่ข้างๆซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งนะครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ออกลูกอยู่ค่อนข้างหลายลูกอยู่เหมือนกันนะครับ สังเกตเห็นว่าเขาห่อเริ่มห่อใส่ถุงไว้แล้วครับ ก็คือห่อไม่ให้แมงมันมากินนะครับ เนี่ยครับทุกท่านเส้นทางมันก็จะไปติดตรงพุ่มไม้ตรงข้างหน้าที่เราเห็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย จากตรงเนี้ยไปถึงโรงงานยาหม่องนะครับก็จะห่างกันประมาณเกือบๆสักห้าร้อยเมตรโดยประมาณนะครับก็จะถึงโรงงานยาหม่องนะครับแต่ว่ามันติดป่าตรงนี้อยู่นะครับเขายังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับหลังจากนี้ ซึ่งจะห่างจากเส้นทางที่จะผ่านโรงงานยาหม่องอีกประมาณนั่นแหละครับตามที่ผมพูดนะครับประมาณห้าร้อยเมตรโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับตามเส้นทางนะครับเพื่อจะออกไปถนน ที่จะผ่านหน้าโรงงานยาหม่องนะครับทุกท่าน ตอนผ่านออกมาตามข้างถนนก็เจอต้นมะละกออย่างนี้เลยครับทุกท่านโอ้ต้นนี้นี่ถือว่าลูกดกนะครับทุกท่าน แต่ว่าก็คงมันก็เกิดข้างถนนแบบนี้นะครับ ตอนแรกว่ากะจะหยิบไปสักลูกสองลูกนะครับ ว่าจะเอาไปตำส้มตำสักหน่อยนึงแต่มันไม่ใช่ของตัวเองนะครับเราคงไม่ทำงั้นนะครับเลยทำได้แค่ถ่ายไว้อย่างนี้นะครับทุกท่านเนี่ยครับต้นเล็กๆแต่ว่าลูกดกมากเลยครับ เราจะตัดภาพมาที่ตรงโรงงานยาหม่องเลยครับทุกท่านหลังจากนี้เราก็จะ พาทุกท่านขี่ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนี้จะเป็นพื้นที่ยาวเลยครับหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านขี่จากจุดลูกศรแรกที่อยู่ตรงนี้ครับข้างล่างก็คือโรงงานยาหม่องนะครับ ส่วนเส้นทางที่ผมจะขี่ไปก็จะไปถึงโค้งของ รถไฟทางไกลที่จะกลับมามวกเหล็กอีกรอบนะครับทุกท่าน ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเส้นทางมวกเหล็กรถไฟทางไกลมันจะเป็นโค้งรูปตัวยูแบบนั้นนะครับส่วนรถไฟความเร็วสูงก็จะตรงไปเลยนะครับตามแนวของ รถไฟทางคู่สายใหม่ที่เขาทำเป็นสะพานยกสูงไว้นะครับ เนี่ยครับผมจะเริ่มพาทุกท่านขี่ดูเส้นทางไปเลยครับทุกท่านหลังจากนี้นะครับเห็นไหมครับ แต่ก่อนตรงนี้นะครับเขาทำการเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับไม่มีหญ้าขึ้นอย่างนี้นะครับเป็นพื้นที่โล่งเตียนเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ฝนตกมาหญ้าก็เกิดอีกแล้วครับทุกท่าน ในอนาคตตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นทางยกระดับนะครับแล้วก็จะยกระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับตาม ข้างของรถไฟทางคู่ที่สร้างไว้เป็นสะพานตรงนี้เลยครับเห็นไหมครับที่จะเป็นสะพานที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าตรงนั้นก็จะเป็น แนวของรถไฟทางคู่นะครับโดยรถไฟความเร็วสูงก็จะชิดซ้ายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับตามแนวเขตของ รถไฟทางคู่ที่เป็นสะพานยกสูงอย่างนี้ไปยาวจนถึงมวกเหล็กเลยครับทุกท่าน เนี่ยครับ ที่เห็นอยู่ซ้ายมือข้างๆแนวรถไฟทางคู่คือแนวรถไฟความเร็วสูงนะครับ หลังจากนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ รถไฟความเร็วสูงก็จะข้าม มาตรงนี้เลยครับ แต่ว่ารถไฟทางไกลนะครับ ก็จะไปตามรูปตัวยูตามที่ผมให้แผนที่ทุกท่านดูตั้งแต่แรกๆนะครับ แล้วก็จะกลับมาโค้งอีกทีตรงนู้นเลยครับ ตรงเลยวัดน้ำพุไปอีกทีหนึ่งนะครับ ที่โค้งวกกลับมานะครับ ส่วนรถไฟความเร็วสูงของเราก็จะ ตรงไปอย่างนี้เลยครับ หลังจากนี้นะครับ เส้นทางก็จะ ข้ามถนนมาตรงนี้นะครับ ตรงที่เลยสายไฟตรงนี้มานะครับ แล้วก็จะ อยู่ชิดกันนะครับ ไปตามแนวของสะพานยกสูงที่เป็นสะพานรถไฟทางคู่อย่างนี้เลยครับทุกท่าน แต่ว่าความคืบหน้าตอนช่วงนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรนะครับ ก็ยังมีป่าอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือมีต้นไม้ต้นหญ้านะครับ ขึ้นเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยนะครับ เข้าใจว่าก็น่าจะเป็นปีหน้านู่นแหละครับ เขาถึงจะเริ่มดำเนินการแบบเต็มสูบนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ จะมีสภาพตามที่เห็นนะครับ โครงการที่ สามจุดหนึ่ง ตอนนี้ก็จะไปลุยช่วงทับกวาง แล้วก็ ช่วงมวกเหล็กที่จะออกไปทางหินลับมากกว่านะครับ เท่าที่ผมเห็นดำเนินการนะครับ ตอนนี้ ส่วนช่วงจากมวกเหล็กนะครับ มาทางฝั่งบันไดม้านะครับ ก็มีแค่การเข้ามาเคลียร์พื้นที่ไว้เล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือแนวเขตก็จะอยู่ ซ้ายมือสุดนะครับทุกท่าน ขนานไปตามรถไฟทางคู่แบบนี้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตามแนวรถไฟทางคู่เลยครับ แล้วก็จะไปทำการยกข้ามวัดน้ำพุอีกทีหนึ่งนะครับทุกท่าน แต่ว่าก็คือเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกท่านดูไปจนถึง ตรงกำแพงวัดน้ำพุนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถข้ามตรงไปอย่างนี้ได้นะครับ เราก็จะ วนกลับมาถ่ายฝั่งหนึ่งให้ทุกท่านดูนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีกำแพงกั้นอยู่นะครับทุกท่าน แล้วหลังจากนั้นนะครับ พอ เข้าผ่านกำแพงตัวนี้ไม่ได้นะครับ ผมจะพาทุกท่านไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมจะหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ จะพาเดินเข้าไปนะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับว่า แนวเขตมันก็ไปประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการทำอะไรนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็ สภาพเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ต้นไม้ต้นหญ้าก็ เต็มอย่างนี้เลยครับ ถ้ามีการเข้าพื้นที่ตรงนี้ก็จะเตรียมเลยครับ ก็จะมีการเข้ามาเคลียร์หน้าดิน แล้วก็มีการมาโรยหินกรวดอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อทำการ ให้รถเข้ามาทำงานได้สะดวกเหมือน ตรงจุดอื่นๆนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับก็จะพามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่า แนวเส้นทางมันจะมายังไงนะครับ เนี่ยครับ ตรงบริเวณขวามือของเรานะครับ ถ้าเลยต้นมะพร้าวไปหลังจากนี้ก็จะเป็น ตัววัดน้ำพุนะครับ แล้วก็เส้นทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ในอนาคตก็จะ ทำการยกตัวนะครับ ข้ามกำแพงแล้วก็ข้ามถนนตรงนี้ไปเลยนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ เดี๋ยวสักหน่อยผมจะพาทุกท่านขี่เข้าพื้นที่ไปดูครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเลี้ยวเข้าไปในวัดนะครับ เพื่อดูแนวเขตนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ่ายให้ดูแนวโน้มของเส้นทางที่จะมานะครับ เข้าใจว่าในอนาคตนะครับหอระฆังตรงนี้ก็น่าจะโดนรื้อถอนออกนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตของรถไฟความเร็วสูงพอดีนะครับเนี่ยครับ ผมเข้ามาในวัดแล้วครับ ตรงบริเวณที่ผมกำลังพาทุกท่านขี่รถเข้าไปเนี่ยครับก็จะเป็นแนวเขตเลยครับเห็นไหมครับ มันก็จะมีหลักเขตเมื่อกี้ที่เรามองเห็นเป็นสีแดงๆอยู่นะครับ ก็จะผ่านตรง หอระฆังตรงนี้พอดีนะครับในอนาคตก็น่าจะโดนรื้อถอนออกแน่นอนนะครับหอระฆังตรงบริเวณนี้นะครับ หรือว่าเขาจะสร้างค่อมเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับก็จะยกข้ามกำแพงนี้ไปแล้วก็จะผ่านตรง ศาลาตรงนี้เลยครับ แล้วก็จะ ทำการยกข้าม ตรงบริเวณศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้ไปนะครับแล้วก็จะข้ามฝั่งมาอีกทีฝั่งที่ผมกำลังจะถ่ายให้ท่านดูหลังจากนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับข้ามฝั่งศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้มานะครับ แล้วก็จะมาสร้างเสาตอม่ออีกทีอยู่ตรงบริเวณลานตรงนี้แหละครับ ในอนาคตนะครับซึ่งเขาตอนนี้เขาก็มา ทำการเคลียร์ระดับพื้นที่ไว้อยู่นะครับ ตรงนี้แหละครับเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะยกข้ามแนวรถไฟทางไกลนะครับที่วกโค้งกลับมาจากโค้งรูปตัวยูนะครับเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมครับเส้นทางรถไฟทางไกลก็จะมาตรงนี้ครับ แล้วเส้นทางรถไฟทางไกลก็จะโค้งขนานไปกับแนวรถไฟทางคู่เลยครับแล้วรถไฟความเร็วสูงเราก็จะยกข้ามฝั่งนะครับจาก ตอนนี้ที่อยู่ฝั่งขวามือก็จะยกไปอยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็จะขนานกับ แนวรถไฟทางไกลไปเลยอย่างนั้นเลยครับทุกท่านแล้วก็จะตรงเข้าที่ตัวสถานีมวกเหล็กเลยครับ โอเคนะครับสำหรับผมนะครับวันนี้ก็มีการเข้าพื้นที่พาทุกท่านมาดูเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ